มะม่วงเป็นผลไม้ที่ตลาดโลกมีความต้องการมาก และมีปริมาณการผลิตสูงเป็นอันดับที่ 5 รองจากกล้วย แอปเปิล องุ่น และส้ม ประเทศผู้ผลิตมะม่วงที่สำคัญของโลกได้แก่ จีน ไทย ปากีสถาน และเม็กซิโก โดยสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศผู้นำเข้าผลมะม่วงเป็นอันดับหนึ่งของโลก แหล่งผลิตมะม่วงสำหรับตลาดโลกเป็นประเทศในเขตร้อน ได้แก่ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ไทย มาเลเซีย และอินเดีย ในปี 2562 ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ผลิตมะม่วงได้มากที่สุด รองลงมาคือประเทศจีนและประเทศไทย ส่วนประเทศเม็กซิโกเป็นประเทศที่ผลิตมะม่วงเพื่อการส่งออกมากที่สุด แหล่งผลิตมะม่วงที่สำคัญของไทยกระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยภาคเหนือปลูกมะม่วงมากที่สุด รองลงมาคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก ภาคกลาง และภาคใต้ โดยจังหวัดที่ปลูกมะม่วงมากที่สุดได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ เลย สุโขทัย พิจิตร ประจวบคีรีขันธ์ พิษณุโลก สระแก้ว สุพรรณบุรี ฉะเชิงเทรา และเพชรบุรี พันธุ์มะม่วงในประเทศไทยแบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกเป็นพันธุ์มะม่วงรับประทานผลดิบ โดยแบ่งเป็นรับประทานผลดิบขณะผลยังอ่อน เช่นพันธุ์หนองแซง ฟ้าลั่น และเจ้าคุณทิพย์ สำหรับพันธุ์รับประทานผลดิบเมื่อผลแก่ เช่น พันธุ์เขียวเสวย แรด ทองดำ และพิมเสนมัน กลุ่มที่ 2 เป็นพันธุ์มะม่วงรับประทานผลสุก โดยเมื่อผลดิบอาจจะมีรสชาติเปรี้ยวมาก แต่เมื่อสุกแล้วจะมีรสชาติหวานอร่อย เช่นพันธุ์อกร่อง น้ำดอกไม้ โชคอนันต์ และมหาชนก กลุ่มที่ 3 เป็นพันธุ์มะม่วงที่ใช้สำหรับการแปรรูป มีลักษณะเนื้อหนา แน่น ไม่มีเสี้ยน สีเข้ม มีกลิ่นหอมเด่นชัด เช่นพันธุ์แก้ว 3 ปี หรือตลับนาค ปัญหาการเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้และมหาชนกในระยะผลอ่อน โดยเกิดปัญหาในการส่งออกไปประเทศเกาหลีใต้ โดยเมื่อนำมะม่วงไปบ่มและอบไอน้ำที่อุณหภูมิ 47 องศาเซลเซียส นาน 4-5 ชั่วโมงก่อนส่งออก จะทำให้ผิวเปลือกผลไม่สม่ำเสมอ ไม่สวยงาม เนื้อด้านในเป็นโพรง รสชาติไม่หวาน ไร้คุณภาพ ทำให้ประเทศที่รับซื้อขาดความเชื่อมั่นในคุณภาพของมะม่วงไทย จึงทำให้ประเทศสูญเสียโอกาสด้านการตลาดได้ ดังนั้นเกษตรกรจึงควรผลิตมะม่วงให้มีคุณภาพที่ดี และเก็บเกี่ยวเมื่อมีความแก่ 90% เพื่อรักษาตลาดส่งออก และเป็นโอกาสขยายตลาดไปยังประเทศอื่นได้ในอนาคต อีกปัญหาหนึ่งที่มีความสำคัญนั่นก็คือการตลาดไม่มีความแน่นอน เกิดการแข่งขันสูงทำให้มะม่วงราคาตกต่ำในบางฤดูกาล เกิดภาวะมะม่วงล้นตลาด แนวทางการแก้ไขปัญหานี้ควรมีการจัดการเชิงบูรณาการด้านการตลาด โดยการประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางที่เป็นสื่อออนไลน์ เช่น Facebook Line Instagram YouTube เป็นช่องทางการจำหน่ายผลผลิตสู่มือผู้บริโภคโดยตรง อีกทั้งยังสามารถยกระดับรายได้ของเกษตรกรให้เพิ่มขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมต่อมาเป็นการปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้ได้มะม่วงพันธุ์ใหม่ๆที่มีรสชาติอร่อย มีสีโดดเด่นน่าสนใจ ทนทานโรค และทนทานต่อสภาพอากาศแปรปรวน ทนทานต่อการขนส่ง เก็บรักษาได้นานยิ่งขึ้น เช่นพันธุ์ RG สยาม ซึ่งเป็นพันธุ์ลูกผสมระหว่างพันธุ์ R2E2 และพันธุ์น้ำดอกไม้สีทอง นวัตกรรมห้องบ่มมะม่วงด้วยแก๊สเอทิลีน เพื่อทดแทนการใช้แก๊สแคลเซียมคาร์ไบด์ซึ่งเป็นผลงานวิจัยของศูนย์เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งได้ทำการวิจัย และถ่ายทอดองค์ความรู้ห้องบ่ม ตลอดจนเทคนิคให้แก่เกษตรกรและผู้สนใจ
เราใช้แก๊สเอทิลีนบ่มเอา เป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งแก๊สเอทิลีนข้อดีคือมันจะสุกเสมอกันหมดมะม่วง ต่างจากที่เราใช้กันแต่ก่อนคือเราใช้แก๊สก้อนนะที่ห่อทีเนี้ย มันจะประหยัดกว่าตรงที่มันไม่ต้องมาห่อ เราแค่เอามะม่วงเข้ามาไว้ในนี้ แล้วก็ปิดห้องแล้วก็ปล่อยแก๊สเข้ามา 24 ชั่วโมง มะม่วงมันก็จะสุกเสมอกันดีกว่าที่ใช้ระบบแก๊สก้อนที่เราใช้กันแต่ก่อน อีกทั้งแก๊สก้อนเนี่ยมันก็ จะมีขยะที่ว่าเกิดจากการของเสียที่ว่าพอแก๊สมันระเหยเนี่ยมันระเหิดเป็นไอ้ ก้อนแก๊สมันระเหิดเนี่ย มันก็จะมีฝุ่นผงเหลืออยู่ ซึ่งไอ้ฝุ่นผงตรงเนี้ยบางทีเราให้คนลูกน้องหยิบออกจากตะกร้าอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะฝุ่นจะหลุดออกมาเงี้ยลูกน้องบางคนก็จะแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ภาควิชาพืชสวนคณะเกษตร และคณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีความพร้อมในการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการ กับทั้งเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน องค์กรภาครัฐ และเอกชน สมาคมผู้ประกอบการตลอดห่วงโซ่อุปทานมะม่วง รวมทั้งเรามีความพร้อมในการสร้างนวัตกรรมมะม่วง การถ่ายทอดความรู้จากผลงานวิจัยสู่การปฏิบัติจริง ให้แก่เกษตรกร ผู้ประกอบการ ตลอดจนผู้สนใจสามารถเรียนรู้ได้อย่างตลอดชีวิต